เอาละครับก็สวัสดีคนด้วยนะครับว่าผมนายพัฒน์นะครับที่อยู่เกม LINE Rangers กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว ตัว collabo ของเดือนนี้นะครับ เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นตัวฟรีเนาะที่แจกใน collabo อ่าโอเวอร์ลอดนะครับ ใช่ ก็ โคคิวทัสนะครับ ตอนนี้ผมจะรีวิวเป็นร่าง Ultra นะเพราะว่าสลับเป็น Hyper ก็ ไม่รู้ดิไม่รู้จะสลับทำไมนะ เพราะว่าตัวนี้เล่นใน พี วี พี ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าไหวจริงๆก็น่าจะเล่นพวกลีกเงินครับ ถึงลีกประมาณลีกทองหนึ่งไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ อันนี้ เอ๊ะทองสามดิเออ ก็ในร่าง ร่าง Ultra นะครับ ก็จะชื่อว่าผู้ปกครองลิซาร์ดแมนนะครับโคคิวทัสเนาะ ก็อ่านในรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ผู้พิทักษ์มหาสุสานใต้พิภพนาชาลิก เออ <laughs> ขั้นที่ห้านะครับ มีร่างกายขนาดใหญ่ที่ทำให้นึกถึงแมลงเดินสองขา อืม โอเคครับ ก็มาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าโคคิวทัสนะครับ เป็น Ranger สายพลังนะ ที่แร่ค่อนข้างน้อยเลยครับ น้อยจริงๆนะ ความเร็วในการโจมตีนะครับ ช้าความเร็วในการเคลื่อนที่ปกติครับโอเคเดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดก่อนค่อยมาอ่าน skill เนาะแล้วก็ความสามารถครับ โอเค ตัวนี้เป็นสาย โจมตีกายภาพนะครับ มีพลังโจมตี level max นะครับเลเวลสองร้อยสี่สิบเนาะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น เลยนะ ไม่น้อยนะครับ สี่แสนหกหมื่น มีพลังชีวิตนะครับ อยู่ที่สามล้านแปดครับ อันนี้ ก็นิดนึงนะก็น้อยนิดนึงนะ ก็จะไปเทียบได้ไงกับตัวคู่เทพนะครับอันนั้นนะสิบสองล้านสิบสามล้านนะเนาะ ก็ความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยหกนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่แปดสิบเจ็ดเนาะ ระยะโจมตีห้าสิบห้านะก็ถือว่าเป็นแท้งแบบพอสมควรเนาะ ยืนอยู่แบบว่าข้างๆกับอ่าโคนี่มัธยมปลายนะ นี่นะครับ อืม เวลาสิบสองวินะใช้ skill นะครับสิบสองวิโคตรนานความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแร่ธาตุเก้าร้อยเก้าสิบนะถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับแร่ธาตุเก้าร้อยเก้าสิบเนาะ โอเค มาดูทักษะนะครับทักษะแรกก็คือ ดาบจักรพรรดิสังหารพระเจ้านะครับ ก็มาอธิบายไว้ว่าอัญเชิญดาบและโจมตีศัตรูทำให้เกิดผลลัพธ์ด้านลบนะครับก็คือ debuff นั่นเองเนาะ มาครับเอฟเฟกต์แรกนะครับสร้างความเสียหาย สองพันเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบ เท่านะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับ อันนี้ระยะไม่ค่อยไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เนาะ เอฟเฟกต์ที่สองนะครับลดความแม่นยำของศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เอฟเฟกต์ที่สามนะครับลด อัตราความแม่นยำทักษะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับเรามาดูทักษะที่สองกันดีกว่านะครับทักษะ <laughs> ทักษะที่สองนะครับก็คือ ออสออร่านะอันนี้เป็นอยู่ในร่าง Ultra นะครับ คำอธิบายก็บอกว่าปล่อยออร่าไอเย็นนะครับสร้างความ สร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกก็คือ skill buff หมู่นั่นเองนะ โอเคเอฟเฟกต์แรกนะครับเพิ่มพลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ งั้นๆเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์ที่สามก็คือเพิ่มพลังป้องกันกายภาพ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ เอาตรงนะแบบ ก็ตัวฟรีครับ อืม อันนี้เฉพาะขั้น hyper นะ ก็เราดูแค่ขั้น ultra พอนะครับ ความสามารถเป็น buff กลุ่มนะครับ Overlord นั่นเอง จะเป็นการ buff พลังชีวิตนะครับ จะต้องติดตั้ง Ranger ใน collabo Overlord สองตัวขึ้นไปนะครับ โอเค ด้านด้าน hyper นะ เป็นต้านพลังป้องกันไฟนะครับ มีโอกาสทำให้การป้องกันของศัตรูธาตุไฟนะ ไม่มีผลเมื่อโจมตี ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับใน พี วี พี โอเค ชิ้นแรกนะครับ ที่ผมใส่นะ ในเกียร์นะครับ ก็คือค้อนแห่งความมืดนั่นเองครับ ก็จัดตามเซตเลยนะครับ เซตของอ่าสายพลังเนาะ ก็อันนี้ผมแบบพลังชีวิตสูงมากนะ สามร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งสูงเลยทีเดียว ต่อไปชิ้นที่สองเป็นรองเท้าปีกเมฆนะครับ อันนี้มาลดแร่นะครับ แล้วก็ทำให้มันวิ่งไวๆเนาะ เดินไป ชิ้นที่สามนะ เป็นกระเป๋าแห่งความมืดครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ของดีมากนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ผมจะรีวิวที่ stage หลักนะครับ แล้วก็ stage จุตินะ สอง stage เนาะ เพราะ stage อื่นน่าจะไม่ไหวนะครับ stage หลัก รอโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเค มาแล้ว จะพาไปที่ด่าน เอิ่ม สามร้อยเก้าสิบหกแล้วกัน โอเค เอิ่ม ผมใช้ทีมนี้นะครับ เพื่อจะได้เก็บ เก็บตัวด้วยเนาะ อันนี้เป็นทีมพีร้อยของผมนะครับ แต่ว่าผมจะปล่อยแค่โคคิวทัสตัวเดียว เอาเพื่อนไปด้วยเดี๋ยวกลัวแพ้ เฮ้ย เดี๋ยวผม ผมลืมพาดูพลังชีวิตกับพลังโจมตีเลยครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไปถึงปุ๊บ ชาร์จ skill หนึ่งครับ ฟาดไปทีนึง แรงอยู่นะ ครึ่งหลอดนะครับ skill สอง skill หนึ่ง ฟาดไปทีนึง สองทีครับ โห แต่ว่าโดน โดนบอสก็แบบ เพราะว่าต้าน skill มันค่อนข้างน้อยนะ อุ้ย เพื่อนส่งความช่วยเหลือมานะ ดูบอสเลยครับ ดูเลือดบอส ไม่ ไม่เข้าเลยนะครับ ก็เป็นตัวแท้งได้ครับ แบบว่าใช้เล่น stage พิเศษเนาะ ใช้เล่น เออ ผมพาทดสอบที่ stage พิเศษด้วยนะ ดูครับ โดน stun ยาวๆเลยนะ <laughs> เหนื่อยเฉยเหลือเกินครับ ปึ้ม ถามว่าฟาดติดไหม มันติดนะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ากับบอสมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ปล่อยไอเย็นนะครับ ก็มัน มันไม่ใช่ตัว buff หน้าป้อมนะ เดี๋ยวผมพามาดูก่อน เห็นไหม ไม่ได้ buff หน้าป้อมนะครับ แต่ว่าถึงจุดที่เจอศัตรูนะครับ จะทำการปล่อย skill หนึ่งหรือไม่ก็ skill สองครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill หนึ่งนะ เห็นไหม ปล่อยดาบออกมานะครับ โอเค เห็นไหม skill หนึ่งแล้วก็จะ skill สองนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill หนึ่งมากกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมรีบจบเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูพลังชีวิตกับพลังโจมตีก่อนแล้วกัน ได้พาไปดูเลยครับเมื่อกี้ อืมบอสก็ล้มรัวๆครับ เจอพี่เสือดำเรานะครับที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้นะ <laughs> ล้มรัวๆเลยครับ เรียบร้อย ชนะ ก็อย่างที่เห็นนะว่าค่อนข้างฝืนทีเดียวนะ ถ้าจะเล่นแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วหวังชนะเนาะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูพลังชีวิตก่อน พลังชีวิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งสิบแปดล้านนะ ใช่ สิบแปดล้านนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งแสนหกนะ หนึ่งแสนหกครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดู stage พิเศษก่อน นี่ผมก็เล่นไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ อ่ะ นี่แล้วกันด่านสี่นะครับภูเขาไฟ ผมจะปล่อย เอ้ย เดี๋ยว ลืมลืม ผมจะปล่อยแค่โคคิวทัสไปแค่ตัวเดียวนะครับ โอเค แรกแค่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเองนะ เห็นไหมเมื่อกี้ เนี่ยครับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดู damage ไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยครับ เวลาปล่อยตัวอยู่ที่ประมาณหกวินะ ร่าง ultra นะครับ คือแบบจะทำ hyper ก็ได้แหละ แต่ผมรู้สึกแบบว่า ต้องไปต้องไปไล่ตามเก็บอีกนะ แล้วคือโคคิวทัสเนี่ยมันไม่ได้มี ไม่ได้มีความสามารถที่เหมาะสมกับ stage จุติเลยนะครับ โอเค ไม่ไหวนะ <laughs> ใช้เป็นตัวแท้งได้ครับ ใช้เป็นตัวแท้งได้เนี่ยยืนค่อนข้างที่จะอยู่ข้างหน้าพอสมควรนะ นี่ผมก็ จัดเต็มไปเลยนะครับ จะได้จบไวๆนะ ตูม เสือขาวผมไอ้เสือดำ <laughs> เสือขาวอะไรเนี่ย เสือดำแต่ว่าสีม่วงอะแล้วแบบเอฟเฟกต์สีม่วงแบบโคตรจะเท่เลยครับ แต่โคคิวทัสนี่ผมว่าแบบ อืม skill มันดูแบบยังไงไม่รู้อะเนาะ ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โอเค หลังจากเราหลังจากที่เราทดสอบ stage หลักกับ stage พิเศษไปแล้วนะครับ เราดูที่ stage จุติกันดีกว่านะ stage จุติอยู่นี่นะครับ แม่มันตัวธาตุไฟเนาะก็ต้องลองกับตัวธาตุไม้ครับ อ่ะ ลองที่ระดับปกติแล้วกันนะครับ นี่น่าจะชื่อรีอานะผมจำไม่จำไม่ค่อยได้เนาะ เอาเพื่อนไปด้วยนะ ตัวแพ้ <laughs> โอเคครับ เข้ามาแล้ว อ่ะ ปล่อยมาก่อนตัวหนึ่ง ไหนดูสิ เจ้าโคคิวทัสจะทำยังไง โอ้ย เมื่อกี้จะ buff skill สองนะ เมื่อกี้ อุ้ย โดนหลับด้วยครับ อืม แย่ทีเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ หลับอย่างเดียว นั่นไง จริงๆด้วย <laughs> เนี่ย buff ครับ ปล่อย skill หนึ่งหน่อยอุ้ย โอ้โหล้มรัวๆเลยครับ ไปโอ้โห เวลาในการชาร์จ skill มัน <laughs> มันจะนานไปไหนเอ้ยเออไม่โดนครับเมื่อกี้ <laughs> ไม่โดน ชาร์จ skill อย่างนานนะครับแล้วตีไม่โดนซะด้วยเอ้ยตีโดนไปแล้ว เฮ้ย damage ก็เข้าอยู่นะครับทำไปเล่นไป แต่ว่า แต่ว่าโดนดันชิดป้อมนะครับตอนนี้ มัน เลือดมันก็เอ้ยไปแล้วครับเออเมื่อกี้เมื่อกี้ตีเข้าอยู่เมื่อกี้ตีเข้าอยู่ โอเคบันนี่มานะกระต่ายมาครับ อืม ตอนนี้นะยิงดูดู missile นะครับว่าผมแรงเท่าไหร่ ปุ้ม <laughs> หาย โอ้ไม่ไหวจริงๆครับ ก็เป็นเรียกว่าอะไรเป็นตัวแท้งได้นะครับแต่ว่าใช้เล่นจริงๆถ้าจะเล่นปล่อยแค่ตัวเดียวไม่ไหวแน่นอน ก็อย่างที่เห็นนะครับนะเดี๋ยวเราไปตีจุติอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะตี ซี ซี เนาะ อืมก็ ระดับหนึ่งระดับสองครับ อ่ะ ซี ซี ยักษ์ ซี ซี นะครับเอาเพื่อนไปด้วย เป็นอันนี้อันนี้คือลองชนะทางธาตุเนาะแบบว่าไฟชนะไม้นะครับ <laughs> นี่ขนาดชนะทางธาตุแล้วเนี่ย อุ้ยล้ม ใช้หน่อยใช้ยูหนึ่งหน่อย เออโอ้โหโดนยมบาลไปก่อนครับเรียบร้อยแตก <laughs> ง้าง skill มันนานเหลือเกินนะครับ เนี่ยพอง้าง skill มันนานแล้วมันโดน cancel skill นะเห็นไหมเมื่อกี้ โดนแบบโดนตีกระเด็นก็โดน cancel skill นะครับ เนี่ยโอ้โห กว่าจะฟาดได้เมื่อกี้กี่วิวะสามวิได้ไหมโอ้โห แย่เลยครับ ตัวโคคิวทัสของผม โอ้ย ซีซีบอกทำอะไรของเองนี้อ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันเอามาแทงได้อะมันเอามาแทงได้ผมพูดตรงๆว่ามันเอามาแทงได้นะแต่ว่า ถ้าจะให้มันเป็นตัว damage หลักมันก็ไม่ใช่เพราะมันเป็นสายแทงอะเนาะ โอ้โห มันผมรู้ครับบอสบอสจุติมันแพ้อะไรผมรู้รู้ไหมครับ แพ้ missile <laughs> แพ้ขีปนาวุธนะครับ โอเค ไม่ไหวเลยครับพี่โคคิวทัสเราอ่าได้ซีซีมาตัวหนึ่งครับเอาเดี๋ยวผมไปอัพก่อนแล้วกันนะ ซีซี Ranger นะครับโอเค อัพอัพเก็บไว้นะครับเผื่อแบบอยากทำตัวไหนก็ค่อยมาทำเอาเนาะ ค่อยมาค่อยไม่ต้องหาของยากครับอืม โอเคครับสำหรับ <laughs> สำหรับการรีวิว ที่โคคิวทัสสุดโหดนะครับในโคลาโบโอเวอร์ลอดนะเมษายนปีสองห้าหกหกนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย